มันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นเช่นนั้นเอง ฟังแล้วดูเหมือนว่าให้เราเกลียดคร้านไม่ต้องทำอะไร เห็นอะไรบกพร่อง ก็บอกว่าช่างมันเถิด มันเป็นเช่นนั้นเอง แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ที่ผู้ใหญ่ท่านสอนว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ก็เพื่อห้ามไม่ให้เราฟุ้งซ่านเป็นทุกข์ เมื่อเห็นเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น เช่นเราแก่ลง ก็ให้รู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง เกิดมาแล้วก็ต้องแก่กันทุกคน คิดดังนี้แล้วก็ไม่ทุกข์ เพราะว่าไม่ได้แย้งเรื่องความเป็นไปของโลก เห็นคนมีชื่อเสียง ชีวิตกลับตกต่ำติดคุก ก็ให้คิดว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ทุกสิ่งเอาแน่ไม่ได้ มันไม่ยั่งยืน คิดดังนี้แล้วก็ไม่ทุกข์ เพราะว่าไม่ได้แย้งเรื่องความเป็นไปของโลก เห็นคนอยู่ในบ้านเรือนสกปรกน่าสมเพช ทั้งที่เขาควรจัดให้สะอาดน่าอยู่ ก็ให้คิดว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง เพราะเขาทำกรรมมาไม่ดี จำเป็นต้องรับผลแห่งกรรมในอดีต ต้องอยู่ในที่สกปรกอย่างเต็มใจ ถ้าเราจัดแจงให้เขาได้อยู่สะอาด เขาก็ต้องทำสกปรกเหมือนเดิม เพื่อรับผลกรรมไม่ดีในอดีต คิดดังนี้แล้วก็ไม่ทุกข์ เพราะว่าไม่ได้แย้งเรื่องความเป็นไปของโลก ความคิดเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ช่วยให้เราลดความทุกข์ลงได้มาก ไม่เครียดกับเรื่องต่างๆโดยไม่จำเป็น แต่เมื่อกล่าวว่ามันเป็นเช่นนั้นเองแล้ว ถ้าเป็นเรื่องบกพร่องที่เราแก้ไขได้ ก็ต้องแก้ไข มิฉะนั้น คำว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ก็กลายเป็นคำแก้ตัว เพื่อไม่ทำอะไรเลย ปล่อยความบกพร่องผิดพลาดไว้อย่างเดิม ตามแบบคนเกียจคร้าน Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม